ก็สิแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่วะ มันมีจักบาท ก๋วยเตี๋ยวมันมีจักบาทเลย ก๋วยเตี๋ยว กล้องแห้ง มื้อนี้วันหยังวะ วันอังคาร อังคารวันพุธ เงินก็เบิดเลย แดกก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ ซะ พิเศษไปเลย 50 จังซี้ แดกจนเบิดถ้วยไปแล้วข้อย หิวคักๆ กันแน่ หิวคักๆ แดกจนเบิดถ้วย แดกจนเบิดถ้วยไปเลย เสียงเพลงยังบึ้มๆ คือแมงวัน หิวข้าวแล้ว ครึ่งชั่วโมงสุก ประมาณครึ่งชั่วโมง ข้าวสุกเลย อันนี้เลยเทใส่ถ้วยเลย ปลากระป๋องเทใส่ถ้วย เดี๋ยวก็ไปล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยให้เขาก่อน เสียงไก่เลยฮ้องออกออกออก แม่บ่ได้ใส่เขาอะ ไก่บ่ได้สเต็กข้าวเลย แข็ง สิไปร้าน ก็จะได้ไปไต่กบอยู่ปะ อ้าว ก็บ่ได้ไต่จักตัวเลย กบเด้อว่ามันความคิดว่า ได้จักตัวสิ เอา ไว้ โอ้ ฝุ่น นี่ ไป เอาไปแดก ไปใส่ นี่แหละงานมื้อนี้ ฮ้อนอยู่จ้ะ นี่ยุงหลาย มันต้องอยู่หม่องใดแก่ใดแก่หนึ่ง น้ำมันขังนะ แหล่งเพาะพันธุ์ยุง ยุงหลายเด้อช่วงนี้ ข่าวก็ยังว่าหยังก็ตาย เป็นไข้เลือดออกตาย อยู่ไสบ่ข่าว เห็นอ่านบ่ข่าวว่า เขาเจ้าโพสต์ลงบนเฟซบุ๊กนะ เป็นไข้เลือดออกตาย แต่ว่า ไข้เลือดออกยุงลาย ต้องตีนคิงกันจังซั่นน่ะ โอ้ย ไข้เลือดออกตาย มันกัดแล้วมันเป็นไข้ อาการมันเป็นไข้คือไข้หวัดใหญ่แหละแม่น ไข้หวัดใหญ่วินหัวนี่ตาย บ่ทันโดนนี่ ออกซิเจน หายใจบ่ได้ หายใจตัวเองบ่ได้ ต้องใส่ออกซิเจน ไป บทสว่าเนี่ย เกียบเป็นลม เกียบเป็นลม อูดยุงพอดีแหละ อูดยุงนำ ฮ้อนโอ้ย อูดยุงนำ ลำซิ่งคือเพิ่มเพิ่มเลย เสียงลำซิ่งบ่